คัดมาให้เน้นๆค่ะกับ ห้า คีย์บอร์ด Mechanical ราคาไม่เกิน 2,000 บาท น่าซื้อในปี สองพันยี่สิบสอง บางตัวที่เฟซเลือกมาเนี่ย สเปคเกินคาดไปมากๆ จะว้าวและน่าสนใจแค่ไหนต้องกดไลค์กดติดตามแล้วไปเริ่มส่องพร้อมกันกับเฟซได้เลย สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะคะ มีคนเรียกร้องงบไม่เกิน 2,000 บาทมาเยอะมากๆ ในคลิปนี้ก็มาจัดให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟซด้วยนะคะ ส่วนการจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์ แล้วก็ทั้งหมดเป็นการวิเคราะห์ของเฟซเท่านั้นค่ะ บางตัวเฟซอาจจะยังไม่ได้จับของจริง แต่ก็จะพยายามวิเคราะห์มาให้ดีที่สุด พร้อมกับสรุปจุดเด่นแล้วก็จุดข้อสังเกตมาให้แล้ว ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มอันดับที่ ห้า กับ Nubwo X ยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะเป็นตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถามว่าทำไมยังเอามาจัดอันดับอยู่ โดยรวมสเปคก็ยังน่าสนใจค่ะ ก็ขอขึ้นเป็นภาพรวมทั้งหมดของตัวสเปค Nubwo X ยี่สิบเจ็ด ไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถหยุด pause อ่านกันก่อนได้ แต่แน่นอนว่าในคลิปเราจะมาสรุปจุดเด่นแล้วก็จุดข้อสังเกตให้ฟังกันแบบง่ายๆค่ะ โดยจุดเด่นของเขาก็จะเป็นเรื่องของการดีไซน์แบบ full size เหมาะกับคนใช้งานทั่วไปที่อยากลองความเป็นเกมเมอร์มากขึ้น ซึ่งการดีไซน์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับแบรนด์งูแบรนด์ดังท่านหนึ่งนะคะ ในราคาที่มันสามารถเข้าถึงได้ง่าย ตัวนี้จะมีสีคีย์บอร์ดให้เลือกทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเหมาะกับสายจัดโต๊ะคอมด้วยค่ะ นอกจากนี้บริเวณด้านข้างเขาก็จะมีใส่ไฟ อาร์ จี บี มาให้ด้วยนะเพราะรู้สึกว่าการดีไซน์เนี่ยน่าจะถูกใจสำหรับสาย อาร์ จี บี สายไฟจ๋าๆแน่นอน ตรงบริเวณของ keycap มีการยิงเลเซอร์ทะลุไฟลอดทั้งฟอนต์ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษมาให้แล้วเรียบร้อย อีกทั้งหากใครเลือกสี body ดำก็จะได้แบบดำล้วน หากใครเลือกขาวก็เป็นขาวล้วนเช่นเดียวกัน แล้วก็โจทย์ประจำคลิปนี้ก็คือมันต้องเป็น Mechanical Keyboard ซึ่งในรุ่น X ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะมีให้เลือกทั้ง Blue Switch แล้วก็ Red Switch เลยค่ะ สอง feel แตกต่างกันไป โดยทางแบรนด์ก็มีการเคลมไว้ว่าสามารถกดได้มากถึง ห้าสิบ ล้านครั้ง แต่หากใครกังวลว่าเฮ้ยแบรนด์ราคาเท่านี้มันจะมีการเบ้าเกิดขึ้นหรือเปล่า แน่นอนว่าเราคัดมาให้อย่างเต็มที่ ซึ่งในรุ่นนี้เขาจะมีการรองรับ Hot Swap ด้วยค่ะ นั่นคือสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้โดยไม่ต้องบัดกรี สามารถดึงถอดเปลี่ยนได้เลย รวมไปถึงเราสามารถหาซื้อ Mechanical Switch จากแบรนด์อื่นๆเนี่ยมาใส่ได้ แต่ก็ยังมีข้อสังเกตอยู่ค่ะ ก็คือเขาจะรองรับขาสวิตช์แค่แบบ สาม pin เท่านั้น หากใครซื้อแบบ ห้า pin มาก็ต้องนั่งตัดขาออกก่อน หากเป็นเรื่องของข้อสังเกตค่ะ ก็จะยกมาจากเรื่องของการ hot swap เลย นั่นก็คือตัวนี้มารองรับขาได้แค่ สาม pin มันอาจจะไม่ได้สะดวกเท่า ห้า pin นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ keycap ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการยิงเลเซอร์ทะลุไฟลอดแล้วก็บนล่าง แต่ตัวไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันก็อาจจะทะลุแค่แถวด้านบนอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากไฟเนี่ยมันวางมาแบบ north facing switch หรือว่าด้านบน ตรงแถวด้านล่างมันอาจจะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ความชอบส่วนตัวเฟซยังรู้สึกว่าสายการเชื่อมต่อมันยังถอดเปลี่ยนไม่ได้ เพราะเฟซเนี่ยติดพวก cable coil มากๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตทั้งหมดที่เฟซลองนั่งวิเคราะห์มาดูนะคะ หากใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ หรือใครกำลังใช้ตัวนี้อยู่ก็มาแชร์กันได้เลย และในส่วนเรื่องของราคาค่ะ Nubwo X ยี่สิบเจ็ด จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท หากใครเลือกเป็นตัวสีขาวก็จะมีการเพิ่มราคามาอีก หนึ่งร้อย บาทเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันสินค้าให้จากทาง Nubwo สอง ปี ใครสนใจอันไหนนะคะ สามารถกดดูลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยเฟซแปะไว้ให้เรียบร้อยพิกัดการสั่งซื้อต่างๆ เผื่อใครถูกใจจะได้กดสั่งซื้อได้เลย นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Nubwo X ยี่สิบเจ็ด ค่ะ อันดับที่ สี่ กับ Skyloong จี เค แปดเจ็ด เอส ตัวนี้เราก็เคยรีวิวแบบเต็มๆไปด้วยนะคะในช่อง แต่จะเป็นรหัส จี เค แปดเจ็ด เฉยๆค่ะไม่มี S ซึ่งแน่นอนว่าในอันดับเนี้ยมันจะมีความพิเศษมากกว่านิดนึง ยังไงก็ขอขึ้นสเปคภาพรวมทั้งหมดไว้ให้ก่อนนะคะ จะมีความแตกต่างเล็กน้อยจากรุ่น จี เค แปดเจ็ด เพื่อนๆก็สามารถอ่านเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ เรามาสรุปจุดเด่นและก็ข้อสังเกตกันเลย เริ่มที่การดีไซน์แล้วก็ขนาดสำหรับในรุ่น Skyloong จี เค แปดเจ็ด อ่ะมันจะเป็นขนาดไซส์ TKL ซึ่งไซส์นี้ก็จะเหมาะสำหรับสายเล่นเกมที่ต้องการพื้นที่โต๊ะมากขึ้น ตัดส่วนของ numpad ออกไป แต่เอาจริงๆแล้วไซส์แบบนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครบนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยมันจะไม่เทียบเท่ากับ full size จุดเด่นที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของระบบการเชื่อมต่อ แน่นอนที่เฟซหยิบ จี เค แปดเจ็ด เอส มาเนี่ยน้องจะมีการรองรับถึง สอง โหมด นั่นก็คือแบบเสียบสายแล้วก็บลูทูธ ใครจะเอาไว้ใช้เล่นเกมก็เน้นแบบเสียบสายไปเลย หรือใครเอาไว้ใช้งานกับฝั่ง iPad Notebook พิมพ์งานทั่วไปบลูทูธก็จะสะดวกมากกว่าค่ะ แถมยังไร้สายอีกด้วยสำหรับเรื่องโหมดการไร้สายเนี่ยเฟซยังไม่ได้ลองเล่นนะคะ เนื่องจากของเฟซมันเป็นรหัสปกติ ก็ถ้าเกิดใครกำลังใช้รหัสนี้อยู่ก็มาแชร์กันเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Keycap นะคะ ตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์เขามีให้เลือกทั้งแบบ Eng ล้วน แล้วก็ Eng กับไทยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะ ที่มีตัวเลือกให้แบบนี้เผื่อบางคนชอบความ clean clean บางคนต้องมีฟอนต์ภาษาไทยด้วย ก็จะได้พิมพ์งานอย่างสะดวก ต่อมาที่ฝั่งของสวิตช์ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์ Skyloong เนี่ยมันจะมีสวิตช์ให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Blue นั่นคือ Clicky Brown Tactile Red Pro นั่นคือ Linear รวมไปถึงสวิตช์อื่นๆ ที่ไม่ได้เป็นแบบ standard ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น Gateron Yellow Pro หรือ Gateron Silver Pro ใครที่เบื่อสวิตช์แบบเก่าๆแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ อีกทั้งเขายังมีฟังก์ชันพิเศษเหมาะสำหรับสาย Customize นั่นก็คือรองรับ Hot Swap แถมยังรองรับขาสวิตช์แบบ ห้า pin ด้วย ใครซื้อ Mechanical Switch แบบไหนมาก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดยังมีการรองรับโปรแกรมด้วยนะคะ เป็นโปรแกรมจากทาง Skyloong สามารถเอาไว้ปรับเซต macro ได้ ปรับโหมดไฟ อาร์ จี บี ได้แบบ สิบหกจุดแปด ล้านสี ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเขาเลยค่ะ แล้วข้อสังเกตล่ะ มีอะไรบ้าง จากที่เฟซใช้งานมาเนี่ย ตัว จี เค แปดเจ็ด เอส เฟซไม่ค่อยชอบพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาสักเท่าไหร่ คือน้องเนี่ยสามารถถอดสายเข้าออกได้นะ แถมยังเป็น Type C อีกด้วย แต่ว่าตัวเสียบเนี่ยมันเข้าไปอยู่ด้านใน เยอะไปหน่อยค่ะ ปกติแล้วคีย์บอร์ดก็จะวางไว้ตรงขอบข้างๆ แต่เนี่ยเข้าไปบริเวณด้านใต้ ซึ่งก็อาจจะทำให้คนใช้ cable coil เนี่ยแอบน้อยๆนิดนึง แต่บางคนก็โอเคนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นเรื่องของ keycap ค่ะ แม้ว่าเขาจะมีภาษาไทยมาให้ แต่จะเป็นการยิงเลเซอร์ที่ไฟไม่ทะลุ จะทะลุแค่ฟอนต์ภาษาอังกฤษเท่านั้น ในส่วนของราคากันบ้างสำหรับรุ่น จี เค แปดเจ็ด เอส เนี่ยราคาจะมีการผันเปลี่ยนไปตามสวิตช์ที่เลือกนะคะ หากใครเลือกเป็นของแบรนด์ แอล ซี ที่มี Blue แล้วก็ Brown เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หากอัพเป็นในฝั่งของ Gateron ราคามันก็จะเพิ่มสูงไปมากขึ้น หากใครต้องการจะ drop ลงมาหน่อย ก็จะมีรุ่น จี เค แปดเจ็ด ปกติค่ะที่ราคาถูกลงมา โดยจะสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไงเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะคะ เฟซแปะพิกัดร้านไว้ให้เรียบร้อย เขามีของให้เลือกเยอะมากๆ แต่บางตัวมันก็อาจจะสินค้าหมด ยังไงก็รอกันหน่อยนะคะ และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ Skyloong จี เค แปดเจ็ด เอส มาต่อกันที่อันดับที่ สาม กับ Skyloong เอ เค หกหนึ่ง ปีที่แล้วรุ่นนี้ก็ติดอันดับ ในปีนี้เฟซก็ยังหยิบมาใส่อยู่ จะมีอะไรน่าสนใจ อันนี้ก็จะเป็นสเปคภาพรวมทั้งหมดนะคะ ขอขึ้นโชว์ไว้ก่อนเผื่อใครอยากอ่าน โดยจุดเด่นของ Skyloong เอ เค หกหนึ่ง เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของเคสเขาค่ะ เขามีการใช้วัสดุที่เป็นอะคริลิก แต่ทำให้ตัวบอร์ดเนี่ยมีความใสไฟ อาร์ จี บี ลอดออกมาได้ ส่วนบริเวณด้านหลังก็จะเห็นแผงวงจรข้างในด้วยค่ะ อีกทั้งก็จะมีเรื่องของไซส์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด ปุ่ม ซึ่งอาจจะมีความเล็กสักหน่อยหากคนใช้งานทั่วไป แต่ไซส์เล็กแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสายเล่นเกมแน่นอน เพราะจะให้พื้นที่โต๊ะของคุณเนี่ยมากขึ้น อีกทั้งการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันก็ยังสามารถกดได้ผ่าน หกสิบเอ็ด ปุ่มนี้ แต่ก็ต้องมีการปรับตัวสักหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องของระบบการเชื่อมต่อค่ะ ตัวนี้จะเสียบสายได้อย่างเดียว แต่ว่าสามารถถอดสายเข้าออกได้ เผื่อใครอยากพกพาหรือว่าใช้ cable coil แล้วก็ไฮไลท์ไม่แพ้กับตัวเคสเลยนั่นก็คือ Keycap Pudding คีย์บอร์ดราคาเท่านี้ใส่ Keycap Pudding มาให้ด้วย ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยค่ะ ไฟ อาร์ จี บี ก็ล่อไปเลยทั้งเคสแล้วก็ตัว Keycap และแน่นอนเรื่องของ Mechanical Switch รุ่นนี้มีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็น Blue Brown Yellow แล้วก็ Red ในตัวคีย์บอร์ดมีการใส่ฟังก์ชัน Hot Swap แถมตัวแผงวงจรเขามีการรองรับสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้โดยไม่ต้องบัดกรีรองรับขาสวิตช์แบบ ห้า pin ซื้อแบบไหนมาก็สามารถใส่ได้ หากเป็นในฝั่งของข้อสังเกตบ้างล่ะ ตัว keycap ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ ink ล้วนนะคะ ไม่มีฟอนต์ภาษาไทย หากใครต้องการใช้ก็อาจจะต้องไปซื้อ keycap เซตใหม่มาเปลี่ยน หรือว่าส่งไปยิงเลเซอร์เพิ่มเติม และเรื่องสุดท้ายที่ค่อนข้างน่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของราคาค่ะ โดย Skyloong เอ เค หกหนึ่ง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ จ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ราคาอาจจะมีอัพเพิ่มไปตามสวิตช์ที่เลือกนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นคีย์บอร์ดในงบ สองพัน บาทที่เฟซให้ความสนใจอยู่นะ ใครที่เป็นสายไฟ อาร์ จี บี จ๋าๆไฟลอดเน้นๆ แนะนำตัว Skyloong เอ เค หกสิบเอ็ด เลยค่ะ มาถึงอันดับที่ สอง กับ Royal Cut อาร์ เค หกสิบเอ็ด Plus เพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆในช่วงปีนี้ แล้วก็ยังน่าสนใจอีกด้วย น่าจะเป็นตัวที่มาโค่นตัว อาร์ เค หกสิบเอ็ด ปกติเลยค่ะ แต่บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคามันเกินหรือเปล่า อ่ะดูไปให้ถึงช่วงท้าย อ่ะก็ขอขึ้นสเปคสักหน่อยนะคะสำหรับ อาร์ เค หกสิบเอ็ด Plus มีการอัปเกรดมาหลายส่วนเลยค่ะ โดยรวมสเปคเนี่ยน่าสนใจมากๆ เรามาเริ่มดูจุดเด่นแต่ละจุดกันเลยค่ะ เริ่มจากไซส์คีย์บอร์ดของเขาจะเป็นขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะพอๆกับตัวที่แล้วเลยนะคะ แต่ในรอบนี้จะมีการเล่นสี body มาเล็กน้อยค่ะ เขาจะมีให้เลือกทั้งสีดำและก็สีขาว แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องออกจะเป็นสีน้ำเงินนิดๆนะคะ แล้วก็ในตัว body จะมีการตัดสีเล่นกันทำให้มันดูมีลูกเล่นมากขึ้น อีกจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ ก็คือในตัว อาร์ เค หกสิบเอ็ด Plus เนี่ยเขาใส่ ยู เอส บี Hub มาให้ทั้ง ยู เอส บี Type A หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี Type C อีก สอง พอร์ต ซึ่งจะมีพอร์ตหนึ่งที่เอาไว้เชื่อมต่อแบบเสียบสาย แต่อีก สอง อย่างที่เหลือคุณจะเอาไปเสียบเลยก็ได้ สายชาร์จมือถือ ตัวรับสัญญาณเมาส์ ก็จะทำให้สัญญาณเนี่ยมันเสถียรมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ adapt การใช้งานของแต่ละคนนะคะ แล้วก็เรื่องของโหมดการเชื่อมต่อไม่พูดก็ไม่ได้เลย เพราะว่าเด่นที่สุดแล้วเท่าที่เฟซจัดอันดับมาในคลิปนี้นะคะ เขามีการรองรับทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนั่นก็คือแบบเสียบสายผ่าน Type C Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หากโหมดการเชื่อมต่อทั้งหมดนี้เนี่ยเชื่อมกับ device อยู่จะสามารถเชื่อมได้มากสุดที่ ห้า เครื่องพร้อมกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์มากๆเลยค่ะในรุ่น อาร์ เค หกสิบเอ็ด Plus แล้วนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของ Keycap ที่ในรุ่นนี้เนี่ยมีการตกแต่งมาให้แล้วไม่ได้แบบเป็นขาวล้วนดำล้วน ตรงบริเวณการพิมพ์ก็จะเป็นอีกโทนนึง ขอบๆก็จะเป็นอีกโทนนึง แล้วแต่เราเลือกเลยค่ะ พร้อมทั้งใน Keycap เนี่ยจะมีการยิงเลเซอร์เพิ่มเข้ามาให้ ใครชอบ ink ล้วนก็เลือก ink ล้วน แต่อยากได้ฟอนต์ไทยก็สามารถเลือกเพิ่มเข้าไปได้ โดยฟอนต์ไทยนี้ก็ยิงเลเซอร์จากโรงงานมาให้นะคะ เจาะลึกลงไปอีกก็จะเป็นเรื่องของสวิตช์ไฮไลท์สุดในรุ่นนี้ก็น่าจะเป็น Sky Cayenne สวิตช์ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง อาร์ เค ที่มาแทน Red Switch มีการ lube มาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ถ้าเจาะลึกลงไปอีกด้านใน ตรงนี้ก็มีการรองรับ Hot Swap ด้วยนะคะ สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ รองรับขาแบบ ห้า pin แถมด้านในก็มีการรองโฟมมาให้ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเพจกับ พี ซี บี แล้วก็บริเวณใต้เคสทำให้เสียงเนี่ยมันแน่นมากยิ่งขึ้น ลองคิดดูนะในงบราคาเท่านี้ใส่มาให้ขนาดนี้เลย เดี๋ยวจะหาว่าโอ้อย่างเดียวแล้วมีอะไรล่ะเป็นข้อสังเกตบ้าง ก็น่าจะเป็นที่ตัว keycap เลยค่ะ ที่เขายิงเลเซอร์มาไม่ได้เป็นไฟลอดที่ฟอนต์ภาษาไทย แอบน่าเสียดายสักนิดนึงแม้การดีไซน์อ่ะมันจะสวยละ แต่บริเวณด้านหลังจะไม่สามารถปรับระดับเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้ถ้ามีเข้ามาเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องของราคาอย่างที่บอกไปว่าน้องเนี่ยราคามันอยู่ที่ สอง พันเก้าสิบเก้า บาท ทำไมถึงยังเอามาอยู่ในอันดับไม่เกิน สองพัน จะบอกอย่างนี้ว่าน้องเนี่ยสามารถซื้อในราคาไม่เกิน สองพัน ได้จริงๆ แต่อาจจะต้องซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะคะ ที่ร้านจัด flash sale ซึ่งเฟซเคยเห็นเนี่ยมันอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะคะ หรือบางคนมีส่วนลดแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็เอามาช่วยลดได้อีก ราคามันเกินมาประมาณ หนึ่งร้อย บาท แต่เฟซเชื่อว่ามันจะมีโค้ดลดที่เอามาลดตรงเนี้ยแล้วราคาต่ำกว่า สองพัน แน่นอน แถมยังเป็นตัวที่ค่อนข้างเด่นด้วยใน range ราคานี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Royal Cut RK หกสิบเอ็ด Plus และอันดับที่หนึ่งของเรากับ Skyloong GK เจ็ดสิบห้า เพิ่งออกมาวางขายแต่เฟซเชื่อว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับทุกคนแน่นอนในราคาไม่เกิน สองพัน กว่าบาท เดี๋ยวจะขอขึ้นสเปคให้ดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างเผื่อใครอยากอ่านเพิ่มเติม โดยจุดเด่นสำหรับ GK เจ็ดสิบห้า แน่นอนว่ามันต้องเป็นไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มี knob มาให้กำลังเป็นไซส์ยอดนิยมเลยค่ะ บอกเลยว่าในราคานี้เนี่ยมันหายากมากๆเลยนะทุกคน แถมเขายังมีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวให้เลือก หากใครเลือกเป็นสีดำเนี่ยตัวเคสมันจะมีความใสๆด้วยนิดนึงนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ หากจอไปอีกก็จะเป็นในส่วนของ keycap ค่ะ ก็แอบตกใจเหมือนกันที่ทาง Skyloong เนี่ยเขาตกแต่ง keycap มาให้แล้วเรียบร้อย โดยโซนการพิมพ์ก็อีกสีหนึ่งขอบขอบก็อีกสีหนึ่ง แล้วก็บางปุ่มที่เป็นปุ่มสำคัญเนี่ยก็จะมีการใส่สีให้มีการตัดกันมากขึ้น ส่วนตัวมองว่าซื้อไปก็ค่อนข้างจะครบจบค่ะ ไม่ต้องไปแต่งอะไรอีกแล้ว พร้อมทั้งทางแบรนด์เองเนี่ยก็มีการยิงเลเซอร์ภาษาไทยมาให้จากโรงงาน แต่แอบน่าเสียดายไปหน่อยค่ะ คือเขาไม่มี ink ล้วนให้เลือก จะมีขายพร้อมคีย์ไทยเท่านั้น แล้วก็ในเรื่องของสวิตช์ทาง Skyloong มีการเปลี่ยนแบรนด์ใหม่มาใช้เป็น Gracia มีให้เลือกทั้ง Brown Rose Red แล้วก็ White ถ้าอยากรู้ว่าแต่ละสวิตช์เป็นยังไง ก็เข้าไปดูรีวิวเต็มๆได้ในช่องของเฟซนะคะ ส่วนสเปคภายในแผงวงจรเนี่ยก็จะมีการรองรับขาสวิตช์แบบ ห้า pin แล้วก็รองรับ hot swap อีกด้วย ถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ตามสบายใจเลยค่ะ และแน่นอนอะเนาะการแข่งขันมันสูง เขาก็มีการใส่สเปคพวกแบบ mod โฟมมาให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นระหว่างเพจกับ พี ซี บี หรือว่าโฟมใต้เคส แถมโครงสร้างเนี่ยเขายัง spoil มาว่ามันเป็นแบบ gasket ด้วยนะ แต่ส่วนตัวก็ว่ายังไม่ได้ขนาดนั้นสักเท่าไหร่ แล้วข้อสังเกตล่ะมันมีอะไรบ้าง จากที่เฟซลองเล่นๆดูนะคะ นั่นคือตรง knob เนี่ยเราไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะ ถึงมันจะถอดออกได้ แต่น้องก็ยังไม่มี knob จากแบรนด์อื่นเนี่ยมาใส่ได้ อย่างที่สองก็คือฟอนต์ภาษาไทยอ่ะเฟซมองว่ามันไม่ค่อยสวยทุกคน อีกนิดนึงก็แทบจะยิงเลเซอร์ตก keycap แล้ว ส่วนอย่างที่สามก็น่าจะเป็นเรื่องของ คิว ซี ค่ะ ของเฟซเนี่ยตรงปุ่ม อี เอส ซี มีการหลุด คิว ซี มานิดนึง มันก็จะหน้าตาแปลกๆหน่อย ซึ่งอันนี้บางคนซื้อไปอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เฟซเจอเลยเอามาแชร์ให้ดูกัน แล้วก็แน่นอนเรื่องของราคามันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยดีมากๆ โดยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่ว่าจะเลือกสีดำสีขาวสวิตช์ไหนก็ตาม ราคานี้หมดเลย เรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะหากใครอยากได้เนี่ยเฟซแปะพิกัดไปให้ใต้คลิปเนาะหรือว่าอยากดูรีวิวเต็มก็ได้เฟซลงไว้ให้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ Skyloong จี เค เจ็ดห้า เป็นยังไงกันบ้างคะบอกเลยว่าคัดมาให้เน้นๆจริงๆ เลือกแล้วเลือกอีกหาแล้วหาอีกในงบราคาไม่เกิน สองพัน เอาแบบคุ้มๆ ได้สเปคแบบจัดเต็มอัปเดตใหม่ล่าสุด ใครชอบรุ่นไหนหรือว่ามีรุ่นไหนเป็นพิเศษอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตอนจบคลิปนี้ไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ใครอยากให้จัดอันดับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย